พวกเราอ่ะไม่ได้แบบมีเจตนาจะ จวบจ้า
ใช่ จบจ้าง
เรารักเรารัก
รักทั้งสองคนเลย
ใช่แล้วเก็บท่าเก่งมากคือแบบเก็บเหมือนเราไม่เคยขึ้น stage
มีโอนี้ทำหน้าเฉยๆอย่างนี้ เราก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่พวกเดียวกับเรา
ใช่
โอ้ว้าว คนคนนี้เขาทำงานยังไงยังไง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเราแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่ก็
เราติดค้าง
จะพูดว่ารอคอยก็ยังไงอยู่
ใช่
ก็เป็นช่วงที่น่าจะสนุกสนานเหมือนกันแต่ว่าพูดเพื่อความเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ ว่าพวกเราอ่ะไม่ได้แบบมีเจตนาจะ จวบจ้า
ใช่ จบจ้าง
จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะว่าหรืออะไร
เป็นแค่เมาท์มอยสนุกสนาน
เรารักเรารัก
รักทั้งสองคนเลย
ใช่แล้ว
ทำไมต้องแบบแก้ตัวไปก่อนอะ
ไม่แบบว่าเราเข้าใจที่แบบเขา
แบบว่า
เก็บเยอะเพราะอะไร
จริงๆเราเข้าใจในความหวังดีของทั้ง
ใช่
กัปตันและก็รองกัปตันของเราว่าอยากจะให้ทีมของเราออกมาแบบ perfect ที่สุดนะคะ แต่ว่าอันนี้พูดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นขอบคุณค่ะ
เย้
ใครจะเป็นคนเปิดใครจะเป็นคนเปิด
ใครจะเป็นคนเปิดคะใครจะเป็นคนเปิดคะ
พี่เนยค่ะ
พี่เนยอยากเปิดมากแน่
หรอวะ
เมื่อกี้พี่เนย
นี่เหรอวะ
ไม่คือเอาก็แบบว่าก็พูดด้วยความ
ปากอย่าสั่น
พูดด้วยความเข้าใจแหละแต่แบบอันนี้ก็เพื่อความสนุกอะจริงเออแบบว่า
เมาท์มอย
เก็บท่าเก่งมากคือแบบเก็บเหมือนเราไม่เคยขึ้น stage คือแบบเราก็
เอาจริงๆแบบคุยกับเป้บ่อยใช่ไหมแบบว่าเป้ถามพี่แก้ววันนี้ทำอะไร
อ๋อ
ทีมนี้ซ้อมอีกแล้ว พี่รู้ไหมทีมพี่ซ้อมเยอะมาก
คือM5 คือเขาก็บอกว่าเออคือเขาซ้อมน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
M5 เขาซ้อมอาทิตย์เป็นอาทิตย์อาทิตย์ที่ขึ้น stage ถึงซ้อมอีกหนึ่งก็จะไม่ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ไปดูเป็นกันเองมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์
แล้วคือเก็บทีละเพลง แล้วก็บางท่าตกลงเปลี่ยนใหม่นะอาทิตย์นั้นด้วยก็มีแบบอย่างท่าหมุนก็แบบ
ชามู
ตกลงกันว่าให้มันหมุนให้เหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนมองแล้วมันหมุนไม่พร้อมกันคือรายละเอียดยิบมากเลย
คือเหมือนกับจริงๆเราก็เก็บท่ามาแล้วในระดับหนึ่งแล้วก็เหมือนกับพอแสดงไปเรื่อยๆแบบเฮ้ยมันเพิ่มได้อีกมันเก็บได้ดีขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยพันกับเจนนี่ก็จะแบบขอเก็บเพิ่มอะไรเงี้ย
ใช่
จริงๆต้องบอกว่ามีคนรับหน้าที่เพิ่มเติม
ก็อย่างที่ดูเมื่อกี้ว่าแบบให้ทำหน้าหน่อยว่าเบรกน่าจะทำหน้ายังไงกันใช่ปะทุกคนก็แบบ มีโอนี้ทำหน้าเฉยๆอย่างนี้ เราก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่พวกเดียวกับเรา
ไม่พี่เชยยิ้มก่อนพี่เชยยิ้ม
ใช่ไหมมิโอริ
ก็แบบตอนที่สองคนไม่ได้อยู่
ไม่ค่อยว่างไม่สะดวก
เลยเรามิโอริกับ
อย่างนี้มายูเจน
เจนสามคนเป็นแบบ
ผู้ช่วย
ใช่ใช่ แล้วแบบปานกับเจนนิสมาแบบไลน์มาว่า เอ้ย อาทิตย์นี้ทำอะไรนู่นนี่นั่นเอ้ยรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างโอ เคค่ะ
รับคำสั่งละ
จะพยายามนะ
ถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอไปให้ดูนะ
ใช่ เออก็แบบตอนนี้แบบเข้าใจมากขึ้นว่าเออ แบบกัปตันกับ vice captain
เหนื่อย
เหนื่อยมากใช่
ใช่
ไม่อยากเป็น
ไม่อยากเป็น
พูดตามตรง
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างก็เลยแบบ
จริงๆว่าต้องสองคนนั้นต้องคอยดูน้องที่จะขึ้นเป็น back dancer ด้วยก็คือคอยมาคัดเลือกน้องนะคะ
ทุกอาทิตย์รู้สึกว่าปันน่ะ จะดู
รอก่อนยังไม่ถึงคิว
ทุกอาทิตย์อะจะแบบว่าปันอะจะกลับไปดู restage ของอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ที่ขึ้นอะเพราะว่าจะเห็นว่าทันทีที่เสร็จปุ๊บวันจันทร์จะมีคอมเมนต์มาละ
ย่า
จะรู้สึกว่า โอ้ว้าว คนคนนี้เขาทำงานยังไงยังไง
แล้วก็เตรียมการสำหรับอีก2 อาทิตย์ข้างหน้า
ใช่ว่าจะซ้อมอะไรบ้าง
จะทำยังไง
เคลียร์ไลน์เรียบร้อย จองห้องซ้อมบอกคุณครูเวลานี้นะคะมาด้วยนะคะเพราะถ้าครูไม่ว่างก็มิวริฝากด้วยนะแล้วเขียนไลน์มาหามิวริมิวริให้
จริงค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เป็นว่าแบบปันอ่ะจะนั่งดูพวกเราซ้อมอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
อุ้ยเก่ง
เก่งมากกลัว
กลัว
แต่ก่อนไม่กลัวแบบว่าเต้นอะแต่ว่าพอเดี๋ยวนี้พอปันนั่งดูอยู่ข้างล่างแล้วแบบพอเต้นผิดปุ๊บหน้าเลิกลักเลย
หน้าพี่ปันจะอยู่เนี่ย
แล้วปันมันรู้รายละเอียด
เราเป็นว่าเวลาเราผิดเราจะรีบมองหน้ามัน
ผิดปะวะผิดปะวะ
มันเห็นผิดปะวะ แบบผิดปุ๊บ
มองก่อนเลย
มองหน้ามันก่อนมันเห็นเรา
แต่บางทีก็จะเป็นเจนไปนั่งดู
ใช่
เป็น
เพราะเจน
เจนนิส
วันเสาร์
อะไรเงี้ย
ก็จะมานั่งดูแบบภาพรวมให้ว่าต่อไปนี้เขา
ก็ขึ้นได้ใช่ไหม
เจนกำลังจะกลับมาในทุกเสาร์อาทิตย์แล้ว
แต่เจนดุนะเอาจริง
เอ็นดุมากมากเลยนะครับ เอาจริง ๆแล้วนะครับ
จริงๆรู้สึกคนเดียว
ดุมีเลยคนเดียวหรือว่า
คนดีแบบ
ไม่ดุอยู่คนเดียวโห
อันนี้ไม่เชิงดุอันนี้จะเดินเดินเดินไปแล้วบอกว่าตัวเองหมุนเต้นท่านี้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าคนอื่น feeling หนูรู้สึกว่า ดุมากๆ <laughs> สำหรับตัวเองนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เฉพาะของเจนกับปันอย่างเดียว รู้สึกทุกคนดุมาก
ทุกคนในทีมดุ
คนในทีมดุ
ทุกคนในทีมดุมาก
ไม่แต่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอยากให้ภาพรวมออกมาดีไงเราก็รู้สึกอยากเต็มที่ด้วยเพราะทุกคนเต็มที่อยู่แล้วเราก็เต็มที่ไป นี่สุดยอดครับ
เราก็สอนท่ากันเองด้วยแหละจริงๆ เวลาแบบเปลี่ยน unit อะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าสุดท้ายคนดูก็คือจะเป็นปันเจนิสแล้วก็ครูเต้นเรานะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะตอนที่สอนท่าให้คนอื่น คนนี้เปลี่ยนบ่อย
อ๋อ เอ้ย ส่วนมากอะคนที่มาโอชิเบะเขาจะดูมาก่อนอยู่แล้ว หนูไม่ค่อยได้เลย แค่มานั่งดูให้ เอ้า ก็ได้แล้ว ก็ได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนที่หนูรู้สึกดีมากๆ เหมือนกับเวลาทุกครั้งที่เรา แสดงเสร็จใช่ไหมคะเราจะมาที่ bye bye ทุกคนอะแล้วเหมือนกับเราเหมือนกับตันเขาจะถาม feedback จากพี่ที่ดูจากมอนิเตอร์ทุกครั้งว่า
ใช่
เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วพี่บางทีก็บอกว่าเอ้ยวันนี้ดูเหนื่อยๆนะวันนี้ดูอะไรเงี้ยก็คือรับ feedback แล้วก็เหมือนให้เราปรับตลอดแล้วก็
ใช่
จนแบบมีแฟนคลับบอกว่าเอ้ยดีมากเลยชอบมากตอนที่ออกมาเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า
ก็จะดีใจ
ใช่ที่มันออกมาดีอย่างเงี้ยก็เพราะว่ากัปตันรองเขาก็ใส่ใจแบบว่าทุกรายละเอียดจริงๆอะไร
จะร้องไห้
ใช่
อย่างเงี้ย
ก็สไตล์ปันอะเนาะแบบอยากให้เน้น performance อย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่
มีวันหนึ่งที่พี่ประทับใจก็คือแบบว่าวันที่ซ้อมเต้นหน้ากระจกกันวันนั้นปันไม่ได้นั่งดูแต่ปันมาเต้นด้วยแล้วมันเต้นอยู่หลังปันเต้นอยู่หลังพี่แล้วแบบ พี่ก็ดูตัวเองเต้นใช่ปะแต่ปันอะตาไม่ได้ดูตัวเองเต้นเลยแบบพอเต้นไปก็แบบ
ตามองทุกคน
มองแบบมองรอบๆอะแล้วรู้สึกมุยคงเหนื่อยมากๆเลยลำพังเราดูเราคนเดียวยังเหนื่อยแล้วเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบปันต้องมองทุกคน
อ่า
นี่ก็ดูรอบๆดูว่าเต้นตัวเองเต้นเหมือนคนอื่นหรือเปล่า <laughs> ต้องพยายามคอยดูว่าเอ๊ะเราต้องปรับตรงไหนนะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะมีเวลาสไตล์เวลาซ้อมก็ต่างกันแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ปันกับเจนนี่ก็จะแบบคอยแบบปรับนู่นเอ้ยอันนี้สวยกว่าหรืออันนี้ไม่เหมือนกันซะทีเดียวอยากให้เป็นยังไงก็จะถามทุกคนแหละ
อืม
มีอะไรอยากเมาส์อีกไหมคะ
หมดแล้วนะ
อุ้ยทำไมมีแต่เรื่องราวดี
โอ้ยแต่มันก็ดีจริงนะเพราะว่าเขาทั้งสองคนใส่ใจความรู้สึกทุกคนมากๆไม่ว่า
ใช่
ใช่ใช่
แบบ เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบเขารู้ว่าเอ้ยตรงนี้ไม่เป็นไรนะอย่าไปคิดมากนะ
เพราะว่าตอนแรกจริงๆเข้าใจว่าวีคเนี้ยจะต้องซ้อมเหมือนเดิม
detail
ใช
กลายเป็นว่าเฮ้ย่ให้หยุด
ให้หยุดได้
อืม
Amazing
ขอบคุณมาก
แต่หนูหยุดแล้วหนูรู้สึกไม่ชินเลยอะรู้สึกว่า
โอเค
เออ พอมันซ้อมแบบทุกอาทิตย์แล้วพอหยุดไปมันก็แบบ
โอ้
โอ้ยไม่เป็นไรพี่มีความสุขพี่ happy ดีแล้ว
พี่จะ happy
เราก็ไม่เหมือนหยุดอะ
เย้
ทำงานอยู่ดี
เออทำงานอยู่ดี
ทุกคนจริงๆทุกคนก็ทำงานอยู่ดีมีงานอยู่ดี
ใช่แต่ว่าวันที่พีคขึ้นแทนพี่แก้วคือตอนเช้าใช่ไหมคะแล้วคือปันอะด้วยความมันเป๊ะใช่ไหมแต่ว่าพอพีคต้องขึ้นนะปันก็คือแบบเต็มที่ไปเลยคือปันก็จะไม่ได้แบบ
อืมอืมอืม
ไม่ได้กดดันน้อง
กดดันอะคือแบบไม่เป็นไรผิดก็คือจอยไปเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม
พอ
น่ารักดี
น้องเพิ่งขึ้นครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน้องพี่อ่ะใช่
ใช่ ก็ปุบปับรับโชคในเช้าวันอาทิตย์ค่ะ
เราพี่อะวันที่แบบพี่ไม่ได้ขึ้นอะแต่งหน้าเสร็จแล้วด้วย
แต่ไปโรงพยาบาลต่อ
หน้าเต็ม เราสักพักแบบเริ่มไดผม
อืม
เราบ้านหมุน
โอ้
เราก็นอน จะไหวไหมจะไปหมุนบนเวทีไหวไหม
แล้วหมุนเยอะด้วยชาโม
เราแบบขนตาอย่างนี้แล้วว่าแต่ไปหาหมอ
เออ หน้าเต็มไปโรงพยาบาล
ใช่หน้าเต็มไปโรงพยาบาลเลย
ก็คือตามสถานการณ์แล้วก็ปรับกันไปนะคะไม่ได้แบบว่าเคร่งซะขนาดนั้น
ใช่ แล้วแบบปันก็แก้ปัญหาได้ดีด้วยค่ะแบบว่าสลับคนนั้นไปอันนี้อะไรเงี้ย
ใช่ ตอนแรกวันนั้นที่ต้องขึ้นแล้วก็มี unit ที่ต้องสลับเมืองปันก็ขึ้น2เพลงเอง
ใช
ใน่แบบ เปลี่ยนชุด1เพลง
อืม
เปลี่ยนชุด1เพลงทุกคนลุ้นมากว่าเฮ้ย
ซึ่งเวลาน้อยมาก
ว่าทันไหม
ทันไหมนะ คนอื่นดูเปลี่ยนอยู่ข้างหลังไงแล้วก็นั่งรอนั่งเรียงปันทันเปล่าว่า เอ้ยทันด้วยเย้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนแรกจริงๆเนยก็เสนอทางออกอีก
ใช่เสนอเยอะมากว่าแบบว่าตอนแรกที่แบบปันคิดว่าถ้าสมมติปัน
แบบไป
จีเวลไม่ทันหรือว่าปันจะมาโอชิเบะกับพี่หรือว่าถ้าปันแบบไม่อยากมีแฟนหลายคนแบบจูบหลายคนเพราะนั้นปัน return match ด้วย
ไม่ได้จูบหลายคนขนาดนั้นเลย
เออแบบนี่ก็เลยเสนอว่าหรือว่าปันมากับเจนไหมเพราะปันกับเจนขึ้น return match แล้วก็มานี้ไหมแต่เจนไม่เคยโอชิเบะก็ยังไม่มั่นใจก็มันก็เลย
เอ อ ก็เลยแบบจะสลับเป็นเราไปโอชิเบะไหมหรือจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ปันก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดเพลงเดียวทันค่ะ
ใช่คือวางแผนเยอะมาก ใช่แล้วก็ทันเก่งมาก
ทุกคนก็เลยแบบ นั่งลุ้นกัน
อย่างเช่นแบบตอนแรกอะไรนะ Return Match แล้วก็ไปโกเมเนะอะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนชุดเพลงหนึ่งเหมือนตอนแรกเขาจะให้แบบถ้าไม่ทันจริงๆก็ให้
ใช่ ให้รอแป๊บ
อ่
ให้ฮาซุโกะแบ
นึง
า
บ MC ไปก่อน
ใช่
แต่ก็ทัน
เออ ทาน ต้องบอกว่าจำคืนเดียว
ใช่
เก่งมาก
เหมือนปันจะจำคืนเดียวนะคะในอันนั้นแต่เหมือนเคยเต้นมาก่อนแล้วเพราะว่าเรามีสอบคัด unit กันรอบนึงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เพราะตอนนั้นพี่ปันก็สอบโกเมเนะ
ใช่ นะคะเรามีหลากหลายมีความเยอะในการที่จะทำงานในทีม
ความเยอะ
ไม่เรียกว่าขั้นตอนในการทำงานในทีมเราค่อนข้างเยอะมากๆนะคะก็ทุกคนก็ดูแล้วก็นี่แค่ทีม <laughs> โดยภาพรวมก็จะเพิ่มอีกหนึ่ง step ไปนะคะ
แต่หนูรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกเหมือนไงอะ
เออเราสนิทกัน
สนิทกันมากขึ้นแล้วก็สำหรับหนูนะหนูไม่เคยเข้ามาตรงนี้เต็มๆเพราะปกติหนูจะแบบว่าไงเดียแต่ก่อนใช่
ฟังอย่างเดียวรออย่างเดียว
ใช่แต่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆกับทุกคนสุดยอดเลยฮะ
เย้